จริงบางครั้งทำให้เราเข้าใจกับชีวิตที่ต้องเดินต่อไป
นี่เรามากันที่ อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนะครับ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะครับ ใช้รอก ฟลาย เบอร์ อ่ามากันที่ ประตูน้ำ พระอินทร์หรือเปล่าไม่ใช่ ประตูน้ำลำเชียงไกรนะครับ อ่า อุปกรณ์พร้อมนะครับมี เหยื่อ สิบนาทีผ่านไปครับ เงียบกริบ ไป เดินต่อไป เดินต่อไปครับ เมื่อกี้ ตัวใหญ่มาทักทายต้องปิดมาแล้วครับตัวแรก กระสูบ ไซส์มินิ แต่ก็มันด้วยฟลายนะครับ ปล่อยกันดีกว่า